สวัสดีค่ะทุกคน หมวยมาแล้วค่ะ อ่า นี่คือเสียงจริงๆของหมวยนะคะ หมวยไม่ได้แอปก็คือ พูดปกตินะคะ มูเตทารอตมาแล้วนะคะ มูเตทารอตใคร เอฟ ซี คนไหนที่คิดถึงหมวยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ช่วงที่ผ่านมามามาหายหาย ก็คือว่าดูแลสุขภาพงานยุ่งด้วย ฉีดวัคซีนด้วย แล้วก็บวกกับที่ตาเจ็บด้วยนะคะ หมวยก็ต้องดูแลตัวเองก่อนเนาะ ก่อนที่จะมีแรงแล้วก็ร่างกายแข็งแรงมาคุยกับทุกคนได้นะคะ อ่า แล้วก็เวลาเปิดไพ่อ่ะ หมวยก็ต้องใช้พลังเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเปิดดูเล่นๆนะคะ ก็ต้องใช้เหมือนแบบ พูดไม่ถูกอ่ะ ทุกคนที่ที่เป็นคนที่อ่านผู้อ่านไพ่ทาโร่อะค่ะ ก็จะมีพลังส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ มีคุณครูครูบาอาจารย์นะคะ หมวยจะมา เริ่มคุณมีนนะคะ หมวยเริ่มไพ่ สำหรับนี้นะคะ วิสาท ความรักได้ที่การงานการเงินของคุณมีประจำเดือนกรกฎาคมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ หัวข้อแรกหมวยขอเริ่มการงานนะคะ คุณมีน การงานประจำเดือนกรกฎาคมของคุณมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตาหมวยเริ่มอ่า เลือดที่มันค้างอยู่ในตาขาวมันเริ่มจางแล้วนะคะ หมวยก็ดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะคะ เพื่อที่ไม่ให้ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นห่วงมากนะคะ เริ่มค่ะ ใบแรกนะคะ Two of Pentacles ค่ะ สองเหรียญ The High Priestess นะคะ The Fool ค่ะ การงาน The Hangman แล้วก็ Ace of Wands นะคะ แปดไม้เท้า หน้าที่การงานของคุณนะคะ ตอนนี้มันมันเหมือนเป็นใน part ที่อิสระ หมวยขอพูดในใน part ของคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำอะไรเป็นส่วนตัวนะคะ ธุรกิจส่วนตัวก็คือว่า คุณได้ได้รู้สึกว่ามีอิสระ ในในในหน้าที่การงานของคุณรู้สึกเหมือนแบบว่า มีความเป็นอิสระสูงแล้วก็เกี่ยวเนื่องไปด้วยกับการติดต่อสื่อสารที่มันเหมือนแบบมากขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้อะค่ะ เปิดไพ่มาใบสองเหรียญก็คือว่าคุณกำลัง balance อยู่ว่า เอ่อ ก้อนไหนลงทุนดี ก้อนไหนที่จะจัดสรรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีการคิดก่อนที่จะลงทุนด้วยนะคะ The High Priestess นี่ก็หมายถึงว่า คุณอ่า เป็นผู้หญิงที่หรือผู้ชายที่คุณมีน่ะเป็นนักนักเดินทางด้วยช่วงนี้ มันไม่เกี่ยวกับโควิดนะคะ เดินทางมันก็มีเกี่ยวหมายถึงว่าติดต่อการสื่อสารได้นะคะ ประมาณนี้ เน้นไปเรื่องของการเจรจาติดต่อสื่อสารนะคะ แฮงแมน คุณมีความคิดมากในเรื่องของธุรกิจการงานว่าจะต้องทำยังไงดีด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ คุณเป็นคนคิดมากคิดเยอะอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนเป็นบางครั้งเป็นหนูจำไม่แล้วก็หนูน้อยน้อยๆด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ คุณจะมีความคิดอะไรเป็นของตัวเองอยู่จนบางครั้งอยู่คนเดียว เก็บตัวเงียบคนเดียวแล้วก็ เอ่อเครียดเกินไป ก็ออกไปนะคะ มุ่งไปนะคะ แต่คาถาเนี้ยค่ะ มุ่งชนกำแพงเลยอะค่ะ ประมาณว่าเขาบอกว่าให้ให้คุณมุ่งหรือว่าคุณมีความคิดที่จะมุ่งไปทำอะค่ะทำได้นะคะ โดยโดยแบบว่าสำเร็จเลยแหละ แปดคาถาคือเหมือนแบบ ทำได้โดยโดยไม่ต้องคิดมากนะคะ ก็คือแบบว่าจะจะได้รับผลต่อการตอบรับอย่างอย่างรวดเร็วจริงๆนะคะ ประมาณนั้นนะ มาต่อด้วยเรื่องของการเงิน เสียงหมวยเป็นอย่างนี้นะคะ หมวยไม่ได้แอปนะคะทุกคน แอปไม่เป็นนะคะ แก่แล้ว อ่า การเงิน เจ็ดเหรียญค่ะ สองดาบ แปดเหรียญค่ะ ควีนถือเหรียญนะคะ เงินมีแต่เหรียญนะ แล้วก็เดอะสตาร์ เฮงอ่ะ เฮงรวยมากด้วย แล้วก็เป็นเฮเป็นช่วงที่คุณมีนะคะ มุ่งตั้งหน้าตั้งตาทำงานหาเงินเก็บเงินนะคะ แปดเหรียญนี้ ไม่ไม่วอกแวกต่อสิ่งใดเลย มันเป็นช่วงที่กำลังมา เป็นช่วงที่ขาขึ้น เอ่อ บางท่านอาจจะเกี่ยวกับว่า ออนไลน์ได้ด้วยนะคะ มันเป็นไปได้ก็คือตอนนี้ทุกทางอ่ะเปิดให้คุณมีอยู่แล้ว ทั้งโชคลาภทั้งการเงิน ทั้งเงินทองนะคะ เนาะ คุณก็มุ่งที่จะหาเงิน แล้วก็ใช้เงินอย่างมีสติและอย่างยิ่งยวดมากด้วยในการที่จะเสียเงินแต่ละอย่างออกไป ตอนนี้ สิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินทำงานหาเงินนั้นน่ะ คุณน่ะได้นั่งบัลลังก์แล้วนะคะ เพราะว่ามันมีเหมือนแบบว่าที่หมวยมองเห็นแล้วก็สื่อได้ด้วยก็คือว่าทางด้านออนไลน์ของคุณน่ะ คือมาเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยอ่ะ อืม หรือไม่คนที่แบบว่าเทรดหุ้นหรือกองทุนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เงินเข้ามาสะพัดเลยนะคะ ยืนหนึ่งเลยนะคะ เป็นถึงขั้นเดอะสตาร์เลย แล้วก็เป็นช่วงที่คุณโดดเด่นมาก มวยขอให้คุณแบบมุ่งไปเลยนะคะ ทำไปอย่างเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่า เอ่อฟ้าเปิดแล้ว จังหวะเปิดแล้ว โชคชะตาคุณเปิดแล้ว ขอให้ทำมันอย่างเต็มที่เลยนะคะ เป็นโชคที่เหมือนแบบมหาโชคของคุณมีนเลยอะ หมวยหมวยดูได้อย่างเงี้ย คือเหมือนแบบ เอ่อ เงินมาแบบเยอะมากอะ ประมาณนี้นะคะ มาต่อกันด้วยความรักนะคะ ให้ฉาคุณมีนมากเลยเนาะ อืม หัวข้อต่อไปนะคะ ความรัก ความรักของคุณมีนประจำเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเริ่มนะคะ เจ็ดดาบค่ะ คิดวางแผนอะไรอยู่หรือเปล่า The Devil นะคะ Queen ถือดาบค่ะ ช่วงนี้ดุนะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงด้วยหรือเปล่า The Chariot ค่ะ <coughs> แล้วก็ห้าเหรียญค่ะ คุณมีการวางแผนที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ความรักของคุณนะก็เหมือนแบบว่า ไม่ว่าเขาหรือเธอหรือว่าเป็น vice versa ก็ได้อาจจะเป็นตัวคุณที่ตอนนี้คือเหมือนกับแบบว่าลุ่มหลงอ่ะรักรักแฟนอ่ะอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เนี่ย ก็มันก็เหมือนกับว่าคุณแบบว่า ที่ผ่านมาอารมณ์ปี๊ดมากแม่ฟันฉับเลย แต่ตอนนี้คุณได้ลดดาทิ่มลงแล้ว เพราะว่า เอ่อคุณหรือว่าคนรักของคุณนะอาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารเดินทาง หรือไม่ก็ไปต่างถิ่นต่างแดนกันเป็นช่วงที่ห่างกันอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงว่าคนที่ยังไม่มีคู่หรือยังไม่มี อ่าหมายถึงคนโสดน่ะอาจจะติดต่อกันด้านเกี่ยวกับออนไลน์ก็ได้นะคะ ในเรื่องของแบบแอปหาคู่หรือไม่ก็การติดต่อเจรจาในเรื่องของงานอะไรเงี้ยค่ะ มันมาจากทางนี้ แล้วก็เกี่ยวได้ได้ด้วยกับว่าคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้นะคะ มันมีการเดินทาง มันมีการสื่อออนไลน์เกิดขึ้นมาตรงนี้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการที่จะต้องเสียเงินบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้มากนะคะ เพื่อในการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะคุณมีนเนาะ Romance Angel นะคะ มาบอกหน่อยนะคะว่าคุณมีความรักของเขาจะเป็นอย่างไรต่อค่ะ นี่ มีการนัวเนียกันนะคะ เหมือนแรกเริ่มที่เหมือนแบบ Puppy Love อะอืม มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ Children Trust นะคะ เชื่อนะ แล้วก็นี่ไง นางฟ้าจะให้พรคุณน่ะ ในสิ่งที่คุณเคยขอเอาไว้ แล้วก็นี่นะคะ จะมีการเปลี่ยนสถานะ คนที่มีคู่แต่งงานแล้วก็อาจจะมีลูกนะคะ มีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือว่าคนที่กำลังวางแผนก็อาจจะมี เบบีหรือว่าอยากจะมีเบบีก็ได้ แต่ช่วงนี้คุณมีหมอก็เคยเตือนแล้วว่า ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมนะคะ ก็ให้คุมเนาะ แต่คนที่พร้อมแล้วอะเบบีมาเต็มเลยนะคะ มาแน่นอนนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องที่แบบว่า เอ่อลูกให้ของขวัญอาจจะเป็นโชคลาภ ลองลองลองแทงหวยเกี่ยวกับลูกคุณได้นะตัวเลขอ่ะ แล้วก็ อ่า แล้วก็ คนที่ คนที่ ที่กำลังคบกำลังไอ้นี่กันอยู่นะคะ ก็เป็นการที่จะได้ขยับสถานะขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งสำหรับคนที่เอ่อเพิ่งคุยก็อาจจะได้เป็นแฟนกัน หรือว่าคนที่เป็นแฟนกันก็อาจจะเหมือนถึงขั้นแต่งงานกัน เพราะว่าอยากมีเบบีแล้ว หรือว่าคนที่ พลาดมีเบบีแล้วก็อาจจะได้แต่งงานกันอะไรประมาณนี้เลยนะคำตอบของนางฟ้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้น้องดอลล่าไปอาบน้ำมาสวยเลย น้องดอลล่าโชว์โชว์หน้าให้ให้คนดูหน่อยละลูก สวยไหม ไหน ไหนมองกล้องสิลูก มองกล้องหน่อย มองกล้องหน่อย ดอนดอนมองกล้องหน่อย มา มา ขอนอกเวลานิดหนึ่งนะ อันนี้ นี่ น้องดอลล่าสะอาดแล้วไม่มีขี้ตาแล้วนะคะ บาย <laughs> โอเค อ่าคำตอบของนางฟ้าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ใบแรก Let go ค่ะ ปล่อยวาง yes ค่ะ แล้วก็ take action ตัวหอมมากเลยแล้วล่ะ แล้วก็ improve health นะคะ ใบสุดท้าย no need to worry คุณเป็นคนคิดมากอย่างที่หมวยบอกเลยตอนแรกๆว่าคุณเป็นเด็กน้อยจำไหมนะตอนนี้นะคะ Let's go ปล่อยผ่านมันไปเลยนะคะ แล้วก็เดินไปเลยทุกสิ่งทุกอย่าง action ไปเลยนะคะ มันมันมันโอเคอยู่แล้ว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมัน success อยู่แล้ว ดวงคุณมีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมาเต็มอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเลยทุกหัวข้อเลยนะคะ แม้กระทั่งเรื่องการงานการเงินความรักมาทุกอย่างเลยนะคะ ทุกอย่าง yes เลย มันใช่เลย เป็นดวงของคุณละ ทุกทางเลยเปิดแล้วนะคะ โอเค <coughs> ไรที่ติค่ะ ราศีอะไร ธาตุอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณมีนนะคะ ลิบาค่ะ ตุล ทอรัสค่ะ ราศีพฤษภ แล้วก็จูปิเตอร์ค่ะ ราศีธนู ราศีอะไรถ้าอะไรที่มีความเกี่ยวข้องกับคุณมีนนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมนี้ ราศีตุล ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีธนู ถ้าใครอยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะ add ไลน์ ไอ ดี หมวยมาได้นะคะ ฝากช่องมูเตทารอตด้วยนะคะ YouTube มูเตทารอต by หมวยนะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือน กด Subscribe หมวยด้วยนะคะ มากดไลค์ แชร์ และอย่าลืมมาคอมเมนต์มาพูดคุยกับหมวยได้นะคะ นอนหลับฝันดีนะคะ คุณมีนขอให้โชคดีนะคะ ดวงเปิดแล้ว แล้วก็ take action มุ่งไปทำไปเลยนะคะ อย่าคิดมาก อย่ากังวลนะคะ แล้วก็คอยควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะคะ จะได้เป็นคนที่น่ารักเนาะ บ๊ายบายค่ะ